ตอนนี้เราก็มาอยู่ทางขึ้น ภูทับเบิก จะพาไปเที่ยววัดป่าภูทับเบิก นะครับ ก็ถ้า ใครอยากจะมาก็แนะนำให้เป็นออโต้นะ ถ้าเป็นเกียร์กระปุกเดี๋ยวเอาไม่อยู่ เพราะทางมันก็ โหดเหมือนกัน เป็น ออโต้ก็จะดีนะครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดโค้ง รู้เรื่อง ตอนนี้เราก็ขึ้นมาเกือบจะครึ่งทางแล้วนะครับบนภูทับเบิก หมอกเยอะมาก เวลาก็ตอนนี้ก็ ใกล้จะเที่ยงแล้วไม่ได้ดูนาฬิกาสักที เนี่ยครับอากาศเย็น หมอก ก็ ยังไม่จางเลย อากาศเย็นแล้วก็ สวยมาก หนึ่งร้อยสิบเอ็ดโค้ง หนึ่งร้อยสิบเอ็ดโค้งของภูทับเบิก จะเที่ยงแล้ว หมอกยังไม่จางเลย
แต่มันมีไอ้ไอ้ที่มันขาตั้ง ไอ้อย่าไปเตะหินลูก ไปดูดีลงมา นี่ไง
ตอนนี้เราก็เดินทางใกล้จะถึงวัดป่าภูทับเบิกแล้วนะครับ มันจะอยู่ข้างหลังผมนี่แหละครับวัดป่าภูทับเบิก เราจะขึ้นไปตรงนู้น ตรงนู้น แต่มันมองไม่เห็นนะครับมันเป็นหมอก เป็นหมอกทางนั้นเลย อีกประมาณ อีกประมาณ เจ็ดกิโลก็ถึงแล้ว นะครับ โอเคครับ เนี่ยครับวัดป่าภูทับเบิกก็จะอยู่ประมาณตรงเนี้ยอยู่ตรงนี้แหละแต่ทีนี้มันมองไม่เห็นมันมีแต่หมอก เราจะขึ้นไปตรงนี้ครับ ให้ดูบรรยากาศหมอกก่อนมองไม่เห็น เรากำลังจะไปวัดป่าภูทับเบิก ประมาณแต่ถ้าไม่มีหมอกมันจะมองเห็นตัวเจดีย์สูงมาก ตรงนี้ เนี่ยนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงวัดป่าภูทับเบิกแล้วนะครับ อยู่ข้างหลังผมนะครับ ข้างบนเขา ไม่ให้เอารถยนต์ขึ้นแต่มอไซค์ขึ้นได้นี่คือวัดป่าภูทับเบิก อันนี้เป็นทางขึ้นวัดป่าภูทับเบิกครับ รถยนต์ก็จอดข้างล่างหรือจอดข้างทาง ส่วนมอเตอร์ไซค์ขออนุญาตให้ขึ้นข้างบนได้
พอสองร้อยเมตรไกลไหม
นะครับ
เนี่ยไปถึงรถพ่อน่ะ
อันนี้ ข้างหน้า เราจะเข้าไปข้างใน ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้เป็นพระ ปางนอน พระพุทธรูปองค์ใหญ่ เป็นพระเศียรตรงนี้ เราจะเดินดูข้างๆ ว่าจะสวยงามมากไหม พญานาคตัวใหญ่มาก ตรงนู้นก็มี มีบ่อน้ำพุด้วย วัดป่าภูทับเบิกหมอกก็ขึ้นมาแบบ เต็มเลย เนี่ยครับ ตอนนี้ตั้ง จะเก้าโมงสิบโมงแล้วมั้ง หมอกเต็มเลย ไม่แน่ใจจะมีจุดชมวิวเปล่า ข้างล่างเหมือนจะเป็นหน้าผา หมอกเต็มเลย ตรงนี้จะเป็นข้างหลัง ข้างหลังก็จะประมาณนี้ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ทาสีเลย เพิ่งจะทาฝั่ง ตรงนู้น ตั้งนั่งร้านเพื่อไปทาสี